ROG Ally เนี่ยเป็น handheld gaming device หรือว่าเครื่องเล่นเกมพกพาที่น่าจะได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยเลยมั้งแล้วก็ระดับโลกด้วยเช่นกัน ก็อาจจะมีคู่แข่งหลักก็แค่ Steam Deck เท่านั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างแรกมันก็เป็นเจ้าแรกๆของฝั่ง Windows ที่เปิดตัวมานะ จริงๆมันก็มีเจ้าที่มันเล็กกว่านี้นะครับ แต่ถ้านับกันแค่เจ้าใหญ่ ROG ตัว ASUS ก็ยังถือว่าเป็นเจ้าแรกอยู่นะครับ อะไรหลายอย่างมันน่าสนใจเพราะอะไร เพราะว่าโอเคอาจจะไม่ใช่ตัวแรงที่สุดนะครับ แต่ว่า balance ของมันในเรื่องประสิทธิภาพและการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยจัดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดในตลาดเหมือนกันนะครับ แต่ปัญหาเลยก็คือพอคนเอาไปใช้เยอะแยะเนี่ยมันก็มีปัญหาโผล่มาให้เห็นเยอะเช่นเดียวกันนะครับ อันแรกเลยที่หนักที่สุดนะครับก็คือ micro เอส ดี card นะครับ อันนี้ตอนที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้เจอนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ micro เอส ดี card เพราะส่วนตัวผมเชื่อว่าความเร็วไม่ได้เยอะนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไปอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู ภายในจะดีกว่านะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ micro เอส ดี card จริงๆเนี่ยอาจจะเจอบ้างนะครับ เพราะว่าไอตัวที่มันใส่ไปเนี่ยมันอาจจะพังนะครับ ไอตัว micro เอส ดี card เองก็พัง หรือว่าตัวอ่าน เอส ดี card เองก็พังเหมือนกันนะครับ สาเหตุคืออะไรครับ ก็คือไอช่องใส่ micro เอส ดี card เนี่ยมันไปอยู่ข้างๆไอช่อง exhaust port ช่องระบายความร้อน และตรงบริเวณนั้นแน่นอนนะครับ มันก็มีพวก heat pipe มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีความร้อนสูงอยู่ใช่ไหมไอช่องระบายความร้อนตรงนี้ครับ หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยลมที่เป่าออกมา มันก็ไม่ได้ร้อนถึงขั้นที่แบบลวกให้ เอส ดี card ละลายอะไรขนาดนั้นปะจริงอยู่นะครับ เพราะว่าไอที่ออกมาเนี่ยมันคือลมนะครับ แล้วไอ้ต้นทางของลมเนี่ยมันคือทองแดงมันคือ heat pipe นะครับ แล้วถ้ามันอยู่กับไอช่อง เอส ดี card เนี่ยผมเชื่อว่าก็พังก็คงไม่แปลกนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมันกระจิ๋วเดียวนะ ระบายความร้อนเนี่ยความร้อนที่หนาแน่นของมันเนี่ยก็จะต้องผ่านใน heat pipe เส้นตรงนี้แหละครับทำให้ เอส ดี card และตัวอ่าน เอส ดี card พังกันไปตามกันเลยนะฮะ ทาง ASUS นะครับก็มีการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ด้วยการออกเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับงงเลยฮะว่าออกซอฟต์แวร์อัปเดตมาจะทำให้ heat pipe ไม่ร้อนได้ยังไง ก็คร่าวๆนะครับเขาแก้ที่ปลายเหตุนะฮะด้วยการเพิ่ม fan speed นะครับเพื่อให้ลมเนี่ยมันระบายความร้อนออกไปได้เร็วมากขึ้น ไม่เกิดอาการ heat soak นะครับแต่ก็แลกมากับรอบพัดลมที่ดังขึ้นนะครับเสียงที่มันดังขึ้น แล้วก็ในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอายุการใช้งานสั้นลงหน่อยจากเดิมที่มันก็สั้นมากอยู่แล้วนะฮะแต่ก็โอเคนะเพราะเป็นการปกป้องอุปกรณ์ภายในนั่นเองนะครับแต่อันนี้ยังไม่มีการทดสอบเป็นทางการนะครับว่าตั้งแต่เขาปล่อยเฟิร์มแวร์ออกมาใหม่เนี่ยมีคนพังแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันแก้ปัญหาได้จริงนะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าคุณมี ROG Ally อยู่กับตัวตอนนี้นะครับและยังไม่พังเนี่ยผมแนะนำว่าคุณติดต่อทาง ASUS ไปก่อนนะครับเพื่อลงทะเบียนการรับประกันอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าในไทยมีการรับประกันเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับ ASUS Global เนี่ยเขาออกมาแล้วนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยจะรับผิดชอบกรณีนี้นะครับขยายอายุเวลาของประกัน สอง ปีนะครับถ้าคุณพังจาก เอส ดี card เนี่ยคุณสามารถต่อประกันได้ สอง ปีนะครับแต่เมืองไทยใครทราบช่วยบอกมาหน่อยนะว่ามีการออกนโยบายเดียวกับ ASUS Global มาหรือเปล่านะครับอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อ VideoCardz Z เนี่ยได้มาพูดถึง ROG Ally บ่อยครั้งนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาจะอ้างอิงถึง ROG Ally วงเล็บ สองพันยี่สิบสาม นะครับนั่นหมายความว่า ROG Ally นี้มันมีรุ่น สองพันยี่สิบสาม และตัวเขาเองตัวเว็บไซต์เองเนี่ยก็ได้มีการพูดว่า ASUS เนี่ยจะมีการเปิดตัว ROG Ally เวอร์ชัน สอง องพันยี่สิบสี่ เข้ามาเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนอะไรที่อัปเกรดเข้ามาบ้างนะครับ หลักๆเลยนะ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรอัปเกรดไปจากเดิมมากมาย แต่ว่าจะมีการออกแบบมาใหม่เล็กน้อย เพื่อที่จะแก้ปัญหาของ Micro เอส ดี card ภายในที่เจอนี่นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเขาแก้ปัญหาภายในด้วยการ insulate หรือว่าการแยกพื้นที่การเขาเรียกว่าไงอะซีลในส่วนของการระบายความร้อนแล้วก็ เอส ดี card ให้มันแยกออกจากกันมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ในระดับฮาร์ดแวร์นั่นเอง แต่ว่าจะแก้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ไหนๆจะอัปเกรดจะ refresh กันแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะที่อาจจะเพิ่มอะไรอื่นๆเล็กน้อยๆให้เครื่องมันน่าสนใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น memory transfer rate นะครับเพื่อให้ได้สเปคเนี่ยอาจจะดีเทียบเท่าหรือว่าดีกว่าคู่แข่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอตัวที่เป็น Ryzen แซด วัน แซด วัน Extreme เนี่ยมันก็มีตัวที่ memory ที่ดีกว่าตัว ROG Ally อยู่เหมือนกันนะครับทำให้ออกมาล็อตใหม่อาจจะมีการอัปเกรดเล็กน้อยให้ประสิทธิภาพมันดีเท่าหรือดีกว่าคู่แข่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เอาจริงถ้าผมเป็นคนซื้อ ROG Ally ล็อตแรกไปก็อาจจะหนักใจเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าคือมันก็ไม่ใช่เครื่องราคาถูกนะ แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเป็นอุปกรณ์ประเภทใหม่ มันไม่เคยมีอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็เลยต้องยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ก็น่าจะโชคดีระดับหนึ่งเพราะว่าแบรนด์ที่ซื้อเนี่ยมันเป็น ROG มันเป็น ASUS ไงเป็นแบรนด์ที่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นการรับผิดชอบอะไรของเขาก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมุติเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้มันไปเกิดขึ้นกับแบรนด์เล็ก ๆ หรือว่าแบบเครื่องที่คุณหิ้วเข้ามาเนี่ยน่าจะกุมขมับมากกว่านี้อีกฮะ